สวัสดีสื่อมวลชน แล้วก็เพื่อนๆพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมปกรณ์วุฒิ อุดมพิพัฒน์สกุล ผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลครับ วันนี้เป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลนะครับ และผมก็คิดว่าทุกๆคนเนี่ย ต่างก็มีความฝันเดียวกัน ก็คือเราอยากเห็นประเทศไทยที่ปราศจากการทุจริตคอร์รัปชัน แต่พวกเราพรรคก้าวไกลเนี่ยเราไม่เชื่อครับว่าปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยมันจะแก้ได้ด้วยการหวังให้ผู้มีอำนาจเป็นคนดี เคยมีการทดลองที่ต่างประเทศครับ การทดลองนี้เนี่ยจะเป็นการเล่นเกมในห้องปิดที่มีคนเพียงแค่2คนอยู่ในนั้น เกมนี้ก็จะมีผู้ถูกทดลองเนี่ยแล้วก็ผู้ทดลองนะครับ ในการเล่นเกมนี้ผู้ถูกทดลองเนี่ยจะได้รับรางวัลประมาณ 20-30 ดอลลาร์แล้วแต่คน หลังจากนั้นเนี่ยผู้ทดลองก็จะมอบซองจดหมายที่ในนั้นบรรจุเงิน 50 ดอลลาร์ให้กับผู้ถูกทดลอง แล้วบอกว่าให้หยิบเงินรางวัลของตัวเองไป ในส่วนที่เกินนั้นใส่ซองเหมือนเดิมและเอาไปใส่ไว้ในกล่องทึบแบบนี้นะครับ ซึ่งอยู่อีกห้องหนึ่งและในห้องนั้นไม่มีคนอยู่เลย แล้วก็บอกให้ผู้ถูกทดลองนั้นกลับบ้านได้ทันที ทำแบบนี้ซ้ำๆกับคนหลายสิบคนทั้งวันครับ ผลปรากฏก็คือเมื่อจบการทดลองแล้ว แทบจะไม่มีเงินอยู่ในกล่องใบนี้เลยครับ การทดลองแบบนี้มีคนทำมาแล้วหลายครั้ง ในหลากหลายรูปแบบ ทุกครั้งได้ข้อสรุปที่เหมือนกันเสมอว่า ไม่ว่าจะเป็นคนดีแค่ไหน ถ้าคนเราอยู่ในสถานการณ์ที่สามารถโกงได้ และมั่นใจว่าจะไม่ถูกจับได้ คนคนนั้นมักจะเลือกที่จะโกงเสมอ ประเทศที่แก้ไขปัญหาคอร์รัปชันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่มีประเทศไหนที่มองการทุจริตในมิติของศีลธรรม หรือจริยธรรม แต่เป็นประเทศที่สร้างระบบที่โกงไม่ได้ ระบบที่โกงไม่ได้คือระบบที่เปลี่ยนจากห้องปิดทึบ เปลี่ยนจากกล่องปิดทึบให้เป็นห้องกระจกใสและกล่องใส นั่นก็คือการเปิดเผยข้อมูลรัฐทั้งหมด เพราะข้อมูลของรัฐก็คือข้อมูลที่ประชาชนทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกัน และหลักการในการเปิดเผยข้อมูลรัฐต้องเริ่มต้นจากหลักการที่สำคัญที่สุดที่เรียกว่า Open by default หรือข้อมูลรัฐทุกอย่างจะต้องเป็นข้อมูลเปิดเผย หากจะปกปิดหน่วยงานจะต้องขอร้องให้เป็นข้อมูลลับโดยมีเหตุผลที่สมควรเท่านั้น หลายท่านอาจจะเคยได้ยินข่าวครับว่ากองทัพบกเนี่ยได้รางวัลหน่วยงานที่โปร่งใสที่สุด แต่ข้อเท็จจริงคืออะไรครับ ข้อเท็จจริงก็คือกองทัพบกเนี่ยเปิดเผยข้อมูลที่ไม่ใช่ข้อมูลลับเกือบทั้งหมดจริงครับ แต่มันกลับมีข้อมูลจำนวนมากที่ถูกตีตราว่าเป็นข้อมูลลับ ทั้งที่ลับจริงหรือไม่ก็ไม่รู้ ผมยกตัวอย่างข้อมูลหนึ่งครับที่ขอยากขอเย็นเหลือเกินครับจากรัฐ คือสัญญาที่รัฐทำกับเอกชน ทั้งๆที่สัญญาเหล่านี้เนี่ยผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก็คือประชาชนทุกคนในประเทศไทย ดังนั้นข้อมูลเหล่านี้จะต้องเปิดสู่สาธารณะทั้งหมดครับเพราะประชาชนมีสิทธิ์ที่จะรู้ว่ากองทัพบกไปทำสัญญาอะไรกับเอกชนในการใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อสวัสดิการเชิงพาณิชย์ พวกเขาต้องมีสิทธิ์รู้ว่ารัฐไปทำสัญญาอะไรกับเอกชนในการสร้างรถไฟฟ้าแต่ละสาย รัฐไปตกลงอะไรกับเอกชนในการซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลก และประชาชนต้องมีสิทธิ์รู้ว่ารัฐไปทำสัญญาอะไรกับเอกชนในการจัดซื้อวัคซีนมาฉีดให้ประชาชน หากจะปกปิดก็ต้องปกปิดเพียงบางข้อความในสัญญาในส่วนที่เป็นความลับทางการค้าเท่านั้นไม่ใช่การปกปิดทั้งฉบับหรือการถมดำมาทั้งหน้ากระดาษราวกับว่าข้อมูลเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องของประชาชน และต่อให้เป็นข้อมูลลับครับ ข้อมูลลับแค่ไหนไม่มีข้อมูลใดที่เปิดเผยไม่ได้ไม่มีข้อมูลใดที่จะต้องปิดเป็นความลับไปตลอดกาล แม้แต่ข้อมูลที่อาจจะกระทบกับความมั่นคงในวันนี้ในอีก 20-30 ปีข้างหน้ามันก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องปกปิดอีกต่อไป ผมเปรียบเทียบแบบนี้ครับว่าแม้กระทั่งในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับข้อมูลการสืบสวนคดีการลอบสังหารประธานาธิบดีจอห์น เอฟ. เคนเนดีเมื่อ 59 ปีที่แล้วเนี่ยถือเป็นข้อมูลลับขั้นสูงสุดครับ มันก็ยังมีการกำหนดอายุว่าในวันหนึ่งมันจะต้องถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนในที่สุด ดังนั้นข้อมูลลับในทุกระดับชั้นไม่ว่าจะลับแค่ไหนจะต้องมีกำหนดจำนวนปีที่มันจะต้องถูกเปิดเผยออกมาสู่สาธารณชน อีกตัวอย่างของข้อมูลที่ต้องเปิดเผยครับเมื่อกี้หัวหน้าพรรคพูดไปแล้วก็คือการประชุมกรรมาธิการ ในการประชุมกรรมาธิการงบประมาณซึ่งผมนั่งอยู่3ปีเนี่ยนะครับและพรรคก้าวไกลก็ผลักดันครั้งแล้วครั้งเล่าให้มีการถ่ายทอดสดแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ทั้งที่กระบวนการพิจารณางบประมาณที่มาจากภาษีของประชาชนเนี่ยมันไม่ควรมีขั้นตอนไหนที่เป็นความลับ ดังนั้นคณะกรรมาธิการทุกคณะของสภาจะต้องมีการถ่ายทอดสดผ่านช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าใครก็เข้าไปสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ เพราะประชาชนมีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าผู้แทนของพวกเขาเข้าไปทำอะไรเข้าไปพูดอะไรในกรรมาธิการบ้าง ทั้งหมดที่ผมพูดมาข้างต้นเนี่ยสามารถผลักดันผ่านทั้งพรบข้อมูลข่าวสารซึ่งพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ได้เสนอไปแล้วผ่านเข้าวาระในสภาไปแล้วนะครับ รวมถึงผลักดันผ่านข้อบังคับการประชุมสภาซึ่งสามารถผลักดันได้ทันที เมื่อมีสภาหลังจากการเลือกตั้งครั้งต่อไป พอเราพูดถึงการเปิดข้อมูลหรือ Open Data ครับหลายคนอาจจะบอกว่านี่มันไม่ใช่เรื่องใหม่ครับรัฐบาลนี้ก็ทำแล้วเขาก็เปิดข้อมูลมาแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญในการเปิดเผยข้อมูลครับคือข้อมูลนั้นจะต้องครบถ้วน เข้าถึงง่ายและที่สำคัญที่สุดครับคือจะต้องสามารถนำไปวิเคราะห์ต่อได้ ถ้าณนาทีนี้เลยครับถ้าทุกท่านลองเข้าไปในเว็บไซต์ของหน่วยงานราชการสักอันหนึ่งแล้วเข้าไปดูข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้าง เราก็จะพบกับไฟล์ที่เป็น PDF ครับ และบางอันมันเป็นการสแกนจากกระดาษที่ถูกถ่ายเอกสารมาอีกทีด้วยซ้ำอย่าว่าแต่เอาไปวิเคราะห์ต่อเลยครับแค่อ่านบางทียังอ่านไม่ออกเลย ดังนั้นหากพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลครับสิ่งที่เราจะทำก็คือมาตรฐานกลางของข้อมูลภาครัฐที่ทุกหน่วยงานจะต้องทำตามบนแพลตฟอร์มที่เข้าถึงได้ง่ายและจะต้องเป็นข้อมูลในรูปแบบที่เรียกว่า machine readable ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆครับข้อมูลที่เป็นตัวเลขเนี่ยขั้นต่ำจะต้องเป็นรูปแบบ Excel ที่สามารถเอาไปเขียนข้อมูลเขียนโปรแกรมวิเคราะห์ต่อได้ทันที ผมยกตัวอย่างประโยชน์ของข้อมูลแบบนี้ครับเช่นข้อมูลงบประมาณแผ่นดิน ที่งบประมาณปีล่าสุดเนี่ยสสเท้งของเรานะครับรวมถึงทีมงานอาสาภาคประชาชนเนี่ยก็เอาไฟล์ PDF จำนวนมหาศาลของจากสำนักงบประมาณนี่แหละครับมาแปลงเป็นข้อมูลแบบ machine readable นะครับ แล้วมันก็พิสูจน์แล้วว่าข้อมูลแบบนี้มันมีประโยชน์มากแค่ไหนเพราะมันสามารถทำให้เราวิเคราะห์ได้ทันทีว่ามหาวิทยาลัยไหน ซื้อคอมพิวเตอร์กี่ตัว กรมไหนเอางบไปซื้อแอร์กี่เครื่อง ศาลเอางบประมาณไปซื้อรถประจำตำแหน่งกี่คัน หรืองบของบางกระทรวงเนี่ยมันไปกระจุกอยู่ที่จังหวัดที่สสอยู่พรรคเดียวกับรัฐมนตรีจริงหรือไม่ เมื่อเรามีข้อมูลที่เอาไปวิเคราะห์ต่อได้แบบนี้หน่วยงานราชการและรัฐบาลก็จะต้องจัดทำงบประมาณอย่างระมัดระวังมากขึ้นในอนาคตเพราะพวกเขารู้ตัวแล้วว่าพวกเขากำลังถูกจับตามองอยู่ ตัวอย่างต่อไปครับคือการเปิดเผยฐานข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐทั้งหมดในแบบ Machine Readable และไม่ว่าใครอยากจะนำข้อมูลเหล่านี้ไปวิเคราะห์ในมิติต่างๆก็สามารถทำได้ในทันทีครับ อย่างเช่นอาจจะวิเคราะห์ว่าผู้รับเหมารายไหนได้รับงานจากหน่วยงานเดียว ซ้ำๆตลอดเวลาหรือไม่ หรือผู้ถือหุ้นหรือกรรมการของผู้รับเหมาเนี่ยเป็นญาติพี่น้องของนักการเมืองหรือข้าราชการระดับสูงหรือเปล่า แต่นอกจากจะให้ประชาชนวิเคราะห์ได้เนี่ยเรายังมีสิ่งที่เรียกว่าระบบจับโกงอัจฉริยะครับ นั่นก็คือระบบอัตโนมัติที่จะติดป้ายธงแดงให้กับโครงการที่มีความเสี่ยงว่าอาจจะมีการทุจริตเกิดขึ้น เช่นงานที่มีผู้เข้าประมูลรายเดียว งานที่มีระยะเวลาการเปิดประมูลสั้นกว่าปกติ งานที่ประมูลกันด้วยราคาที่ใกล้เคียงกับราคาการผิดปกติหรือบางครั้งจัดซื้อสูงกว่าราคากลาง และถ้าเราลองใช้ข้อมูลทรัพย์สินของทั้งนักการเมืองและข้าราชการระดับสูงที่ยื่นต่อปปช.นะครับมาเชื่อมโยงกับข้อมูลการยื่นภาษีสรรพากรของบุคคลเหล่านี้เราก็จะจับความผิดปกติได้ทันทีครับว่า บุคคลใดกำลังหลบเลี่ยงภาษีอยู่หรือเปล่าหรือร่ำรวยมากขึ้นผิดปกติหรือไม่และมันอาจจะเกี่ยวข้องกับความผิดปกติในการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานที่คนคนนั้นสังกัดอยู่หรือไม่ ซึ่งระบบจับโกงอัจฉริยะนี้เราสามารถเริ่มต้นพัฒนาได้ทันทีหากพรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาล สามารถเปิดใช้งานได้ภายใน1ปีและเสร็จสมบูรณ์ทั้งระบบได้ภายใน2ปีครับ นอกจากนี้ครับก็ยังมีการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐที่จำเป็นจะต้องถูกจับตาเป็นพิเศษ คืองานที่มีมูลค่าสูงๆนะครับ ซึ่งงานเหล่านี้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีตัวแทนจับโกงจากภาคประชาชน ซึ่งก็คือผู้ที่เชี่ยวชาญในด้านนั้นเข้าร่วมสังเกตการณ์ตลอดกระบวนการของการจัดซื้อจัดจ้าง แม้ว่าโครงสร้างนี้จะมีอยู่แล้ว แต่เรามีบุคลากรที่ไม่พอ และยังมีค่าตอบแทนที่ไม่สมเหตุสมผลทำให้ระบบนี้ยังไม่มีประสิทธิภาพมากพอ และอย่างไรก็ตามครับคำว่าโกงเนี่ยบางทีความหมายของมันก็ไม่ได้มีแค่การเอาเงินรัฐเข้ากระเป๋าตัวเอง แต่ยังมีการโกงอีกรูปแบบหนึ่งคือการใช้เงินรัฐเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง คือการใช้งบรัฐเพื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ตนเอง ดังนั้นการใช้งบประมาณประชาสัมพันธ์ภาครัฐจะต้องถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้น การใช้งบประชาสัมพันธ์จะต้องเป็นการโฆษณาโครงการของหน่วยงานเท่านั้น ไม่ใช่การโฆษณารัฐมนตรี อธิบดี หรือหัวหน้าหน่วยงานที่ไม่ได้ควักเงินตัวเองมาทำโครงการ ทั้งหมดนี้คือระบบที่จะเปลี่ยนห้องที่ใช้งบประมาณแผ่นดินจากห้องปิดทึบเป็นห้องใส ที่ทุกคนจะมองเห็นและการโกงก็จะเกิดได้ยากขึ้นครับ แต่ก็ยังไม่พอครับ บางทีมันก็ยังมีคนที่ต่อให้อยู่ในห้องกระจกใสแบบนี้ ก็ยังหาวิธีโกงจนได้ เราก็จะต้องสร้างระบบที่โกงแล้วไม่รอดครับ ที่โกงแล้วไม่รอดเพราะอะไรครับ เพราะจะมีคนที่คอยจับผิดและเปิดโปงคนโกงเหล่านี้ คนแรกคือผู้สมรู้ร่วมคิดครับ เราจะเรียกระบบนี้ว่าโครงการคนโกงวงแตก ในประเทศอย่างเช่นเม็กซิโก บราซิล อาร์เจนตินาครับ มีระบบปราบคอร์รัปชันที่เรียกว่า leniency โดยปกติแล้วเนี่ยการคอร์รัปชันเนี่ยมันไม่สามารถกระทำด้วยตัวคนเดียวได้ครับ มันจะต้องมีผู้สมรู้ร่วมคิดเสมอ ผมสมมุติว่าหากมีการทุจริตการล็อกผลประมูลงานจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยและมีการเรียกเงินใต้โต๊ะกัน ผู้สมรู้ร่วมคิดก็คือเจ้าหน้าที่รัฐที่รับสินบน และเอกชนที่ให้สินบน ระบบคนโกงวงแตกก็คือระบบที่ในสองคนนี้ใครที่มอบตัวก่อนจะถูกกันตัวเป็นพยาน และจะทำให้เกิดความหวาดระแวงกันเองในผู้สมรู้ร่วมคิด เพราะทั้งคู่จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ผลประโยชน์สูงสุด จะอยู่ที่คนที่ออกมาสารภาพก่อน แต่อันที่จริงแล้ววัตถุประสงค์ของโครงการแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่การให้เขามาสารภาพหรือมอบตัวครับ ประสิทธิภาพของมันก็คือการโกงจะไม่เกิดขึ้นเลยตั้งแต่ต้น เพราะคนที่คิดจะโกงเนี่ยก็ต้องหวาดระแวงตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าโกงไปเขาอาจจะถูกอีกฝ่ายเปิดโปงได้ คนที่2และคนที่3ที่จะมาเปิดโปงครับคือเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชนทั่วไป ในโครงการที่เรียกว่าแฉโกงปลอดภัยได้เงิน ในต่างประเทศจะมีระบบที่เรียกว่า whistleblower protection ครับ คือเมื่อเจ้าหน้าที่รัฐหรือประชาชนพบเห็นการทุจริตในหน่วยงานและกล้าหาญพอที่จะออกมาเปิดโปงรัฐจะต้องให้ความคุ้มครองและรับรองทั้งในหน้าที่การงานและความปลอดภัยในชีวิตของพวกเขา และการเปิดโปงการทุจริตทั้งเรื่องใหญ่หรือเรื่องทั่วๆไปเช่นการพบเห็นเจ้าหน้าที่รัฐ รีดไถเรียกสินบนจากประชาชนก็จะต้องมีการเพิ่มรางวัลนำจับให้ประชาชนที่ชี้เบาะแสการทุจริตเหล่านี้อย่างเหมาะสม ท้ายที่สุดครับต่อให้คนที่โกงและรอดพ้นจากทุกคนมาได้นะครับที่พึ่งสุดท้ายของเราก็คือองค์กรอิสระอย่างปปช.แต่แน่นอนว่าเราคงไม่สามารถพึ่งพาปปช.ที่ไม่ได้มีที่มาที่ยึดโยงกับประชาชนได้ ตัวอย่างที่ชัดที่สุดของการที่เรามีปปช.ที่ไม่ได้ที่มีที่มาจากคณะรัฐประหารครับคือคดีไม้ล้างป่าช้าหรือ GT 200 ที่ในเอกสารการอนุมัติการจัดซื้อเนี่ยปรากฏลายเซ็นของนายพลที่อยู่ในคณะรัฐประหารอย่างชัดเจนแต่สำนวนของปปช.กลับไม่มีการเอ่ยถึงบุคคลเหล่านี้เลยแม้แต่นิดเดียว ดังนั้นเราไม่มีทางหวังได้เลยว่าองค์กรอิสระแบบนี้จะทำงานเพื่อผลประโยชน์ของประชาชน เราจำเป็นจะต้องมีปปช.ที่มีที่มาที่หลากหลายยึดโยงกับประชาชนและได้รับการยอมรับจากทุกฝ่าย โดยถูกเสนอมาจากทั้งผู้แทนราษฎรทั้งฝั่งรัฐบาลทั้งฝั่งฝ่ายค้านและจากที่ประชุมศาลและคัดเลือกโดยใช้มติ2 ใน 3ของสภาผู้แทนราษฎร และหากประชาชนไม่พอใจการทำงานของปปช.ก็สามารถถอดถอนปปช.ได้ด้วยการเข้าชื่อ 20,000 ชื่อและเริ่มต้นกระบวนการถอดถอนผ่านสภาผู้แทนราษฎรเช่นกัน เพราะพวกเราเชื่อเหมือนกับประชาชนจำนวนมากครับว่าหากเราต้องการลดการทุจริตเราก็ต้องการองค์กรที่ปราบทุจริตที่เข้มแข็ง และองค์กรที่มีที่มาที่ยึดโยงกับประชาชนมีกลไกความรับผิดรับชอบต่อประชาชนเท่านั้นจึงจะทำงานเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของประชาชนอย่างแท้จริง ระบบทั้งหมดที่พรรคก้าวไกลเสนอมาในวันนี้นะครับนอกจากความเปิดเผยโปร่งใสใจความสำคัญของมันทั้งหมดก็คือนี่จะเป็นระบบที่ทำให้ต้นทุนในการต้านคอร์รัปชันนั้นมีราคาถูกลง เปลี่ยนจากระบบที่ประชาชนที่ต้องการตรวจสอบการทุจริตจะต้องใช้ต้นทุนต้องพยายามไปขอข้อมูลหาข้อมูลที่เมื่อได้มาแล้วก็วิเคราะห์ต่อได้อย่างยากลำบากต้องใช้ทั้งบุคลากรและเวลาเป็นจำนวนมากให้กลายเป็นระบบที่เขาใช้เพียงแค่การคลิกทีเดียวก็สามารถเข้าถึงข้อมูลและวิเคราะห์ต่อได้ทันที เปลี่ยนจากระบบ ที่คนที่อยากจะเปิดโปงการทุจริตมีต้นทุนที่สูงลิ่ว ทั้งอนาคตในการงานของพวกเขาหรือแม้กระทั่งความปลอดภัยในชีวิตของพวกเขาเองให้เป็นระบบที่รัฐรับรองสิ่งเหล่านี้ให้กับพวกเขาและให้รางวัลที่พวกเขาสมควรที่จะได้ และในทางกลับกันเช่นกันครับระบบนี้ก็จะทำให้ต้นทุนของการคอร์รัปชันนั้นมีราคาที่แพงขึ้นเช่นกัน เพราะพวกเราพรรคก้าวไกลเชื่อว่าประเทศนี้ไม่ได้ต้องการคนที่อวดอ้างตัวเองว่าเป็นคนดีมาปราบโกง แต่ตัวเองกลับทำตัวอยู่เหนือการตรวจสอบ แต่เราต้องการพรรคการเมืองที่มีเจตจำนงที่จะสร้างระบบที่ดีที่ไม่ว่าใครจะเข้ามาเป็นรัฐบาลก็ไม่สามารถทุจริตคอร์รัปชันได้ ให้เงินภาษีของพี่น้องประชาชนทุกบาททุกสตางค์ถูกใช้อย่างคุ้มค่า ไม่รั่วไหลไปสู่กระเป๋าของคนที่เข้ามาแสวงหาอำนาจเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง และให้ประเทศไทยปราศจากทุจริตคอร์รัปชันในแบบที่พวกเรามีความฝันร่วมกันครับขอบคุณครับ